โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียว สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจขอเลือกเกมเวลา5ทุ่ม15ฟุตบอลซูเปอร์คัพรอบรองชนะเลิศของซาอุดิอาระเบียนะครับเล่นที่สนามกลางครับอัลนาเซอร์จะเจอกับอัลทาวอนนะครับเล่นนัดเดียวรู้ผลนะครับอัลนาเซอร์เนี่ยอุ่นเครื่องมา pre-season 7 นัดชนะ 2 แพ้ 5 นะครับ เกมล่าสุดไปแพ้อัลเบเรียมาเละ0-3 ครับ ทีนี้เนี่ยลุยคาสโตกุนซือ เดี๋ยวต้องเดาใจเลยครับ เพราะว่า 2 แกนหลักอย่างเอมิลิกลาป็อกกับคริสเตียโนโรนัลโดยังไม่มีส่วนร่วมกับทีมใน pre-season เลยนะครับ ว่าจะเรียกมาในเกมวันนี้หรือเปล่าครับ แต่ว่าที่เหลือก็อเล็กเตเลส มาเซโลโบรโซวิชโอตาวิโอซาดิโอมาเน่นะครับแอนเดอร์สันทาลิสกาพร้อมลงล่าตาข่ายในขณะที่อัลทาวอนครับอุ่นเครื่องมา 3 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดเสมอดามักมา 0-0 นะครับ โรดอลโฟกุนซือ มีผู้เล่นตัวใหม่อย่างฟาบิโอเมเรดอสนะครับ มีเกมรับมาตอสคาสโตตัวบราซิล แล้วก็ตรงกลางเจาเปโดนี่ก็บราซิลนะครับ แนวรุกเป็นมูซาบาโร่กองหน้าชาวแกมเบียครับ ถ้านับการเจอกันฤดูกาลที่แล้วในลีก ปรากฏว่าค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้นะครับอัลนาเซอร์บุกถล่ม 4-1 อัลทาวอนก็บุกชนะ 2-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองอัลนาเซอร์เป็นต่อแน่นะครับ อย่างที่บอกไปเล่นนัดเดียวสนามกลางไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบต่อให้โดหรือว่าลาป็อกยังไม่มานะครับ แต่พี่เจก็ยังมองว่าอัลนาเซอร์ก็ดูเหนือกว่าอัลทาวอนพอสมควรนะครับ ดูแล้วน่าจะต้องการเข้าไปชิง แล้วโดยเฉพาะอัลฮิลานเนี่ยมีโอกาสจะไปชิงอัลฮิลานนะครับ วัดใจอัลนาเซอร์จะเบียดได้แน่ใน 90 นาทีเข้าชิงชนะเลิศนะครับ ให้เชียร์อัลนาเซอร์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย